หนูครับ
พี่จ๋า
จ๋า
<laughs> ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้ว
เอาเข้าไป เอา อะไรวันนี้
GRAPHIC Series รู้จักไหม GRAPHIC Series จาก ACUSTIKA นะครับ
ACUSTIKA
เดี๋ยวมาชมกัน
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ โอเคเอา
<laughs>
<laughs> เล่นมุกอยู่ท่านผู้ชมตกกระใจ
เบาไปไหมเนี่ย
ฮะก็กล้องเปล่าไงมันก็เบาสินี่อยู่นี่
ทำไมมันเบาอย่างงี้ อ๋อของอยู่นู่น มุกเยอะจริงๆฮะคนแก่แล้วฮะมุกมีแต่แบบนี้
เอา
<laughs> ไม่ต้องห่วง นะครับ
ก็วันนี้มาคุยกันต่อเรื่องของ ACUSTIKA กัน
ใช่ครับก็ก่อนหน้านี้จะมีคลิปที่เป็นรุ่นที่เป็นแยกชิ้นเช่นกันก็ในอนุกรมเดียวกันนะฮะที่เราได้พูด
แยกชิ้น ครับ ก็คือ GRAPHIC Series
ใช่ GRAPHIC Series ไม่ใช่กราไฟใช่ไหมกราฟิกนะครับกราฟิกนะฮะ
GRAPHIC GRAPHIC ครับ กราฟิก
ก็ตัวนี้เป็นแกนร่วมนะครับ
ใช่
หรือ coaxial นะฮะ
ใช่
แต่เป็น2ทางอันนี้เป็น2ทางนะฮะ
ชื่อรุ่นนะครับ AK SE 65
AK ก็คือ ACUSTIKA SE Special Edition นะฮะ65
ก้า SE
ก็คือ
65
6.5 นิ้วนะครับ 6.5 นิ้ว woofer นะฮะ
ก็
มาดู
นะเปิดฝา
หน้าตาดีไซน์ฝาก็ซีรีส์เดียวกันเหมือนกันนะฮะ
ตึ้ง คุณเคยกัน
นี่
สวยงาม
ก็เหมือนกัน
บูฟเฟอร์ midrange 6.5 นิ้ว
Woofer Mid Range ก็ดีไซน์วัสดุอุปกรณ์ก็เหมือนกันถ้างั้นจบคลิปครับ
กรวย poly เดี๋ยวก่อนสิ
ฮะ
มันมีรายละเอียดอื่นไม่ใช่เหรอ
เหมือนกันจะพูดทำไมเนี่ยอ๋อโอเค
เอาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
ครับก็ตัวกรวยวูฟเฟอร์นะครับกรวยวูฟเฟอร์เดี๋ยวให้ดู
ชัดเจนแจ่มแจ๋ว
นะฮะนะฮะนี่กล้องไหนวะเนี่ยงงฮะ
ไม่เป็นไรเอาดูกันไปวัสดุโพลีโพพิลีน
ครับ
ฉีดขึ้นรูป
เป็น โพลีโพรพิลีน injection cone
แล้วก็ผิวด้านหน้าท่านผู้ชมฮะไม่ใช่ว่าสกรีนสีไปนะอันนี้
เดี๋ยวจะไม่ครบนะเขาบอกว่า black injection cone polypropylene นะฮะแม่
injection on สีดำ
เดี๋ยวจะตกหล่น
ใช่แล้วด้านหน้าก็ลวดลายเนี่ยเหมือนกับ
ลวดลายก็
เคปล่า
ทำคล้ายๆแบบ
คล้ายแล้วก็คือรูปก็ให้ความรู้สึกว่ามีสากเสี้ยนของตัวการถักทอคล้ายๆแบบนั้น
ลายเคปลา ใช่ แต่อย่างที่บอกว่าเขา ทำมาจาก poly เพราะฉะนั้นแนวเสียงก็จะออกไปในโทนสะอาดสว่าง
เบสกระชับ
นะครับใช่เบสก็อาจจะไวกว่า
ใช่แล้วก็ขอบลำโพงก็วัสดุยางบิวทิลทำให้การเคลื่อนตัวเนี่ยของกรวย
ครับ
สังเกตดูนะครับว่าถ้ามีการยืดหยุ่นที่ดีในการกดก็จะไม่ต้องออกแรงมากนัก
ก็คือ damping เขาไม่ได้สูงมากนะฮะไม่ใช่ว่าจะพอ
มากใช่
damping สูงกินวัตต์มันก็ต้องสูงตามแน่นอน
ก็ต้องประมาณนั้น
อันนี้ก็คือสามารถที่จะใช้ High Power ขับได้
ก็ได้
เพราะ High Power ยุคใหม่ๆมันระดับ 50-60 วัตต์
ก็แรงใช้ได้นะ
ก็โอเคแล้วนะครับ ส่วนถ้ามีแอมก็ยังถือว่าใส่แอมยังได้อยู่นะฮะ
ครับ ได้ ครับ
แอมระดับสัก 6 70 80 วัตต์ก็ยังใช้ได้นะฮะ
นั่นแหละ ฮะ แล้วก็ถัดมาดอกลำโพง tweeter
Tweeter เป็น Mylar นะครับ Mylar นะฮะมี
Mylar เหมือนกัน
grille
ถูก
สวยๆนะฮะสวยงามนะฮะ
ครับ
ข้างในเป็น tweeter
ใช่แล้วก็ตัว woofer midrange
ยู Mylar ขนาด 25 มิลป่ะเดี๋ยว
25 มิลประมาณนั้น แล้วก็ woofer midrange เนี่ย voice coil ก็เป็น ASV ขนาด 1 นิ้ว เพราะนั้นทนกำลังขับได้สูงแน่นอน
โอเค
นะ ก็ถือว่าการออกแบบ
ไม่ใช่ 25นะ ดูสเปคเขาคล้ายๆคลับพาแต่ข้างในจริงๆใหญ่กว่านั้น เป็น 28 มิล Mylar Half Dome Tweeter
โอ้โห งั้นก็จะกินเสียงกลางลงมาได้ด้วย
ใช่เขาจะมีขยักข้างในเป็น 2ขยัก
เป็นเหมือนลอนสองขยักครับ
นะฮะ เขาเรียกว่า Half Dome Tweeter
ครับ
นะฮะ
ก็เรียกว่าออกแบบเป็นงานเป็นการ
อันนี้ถ้าด้านหลังนะฮะก็ดู
สวยงามโลหะ
นะครับ
ปั๊มขึ้นรูป มีปลอกยางหุ้ม
มีปลอกด้วย
เนี่ยปลอกยาง
อ๋อปลอกยางแหม
หุ้มเพื่อป้องกันไม่ให้แม่เหล็กลำโพงเนี่ยเกิดชำรุดเสียหายเวลาติดตั้ง
งง
แล้วก็สวยงาม
ครับ
งานดี
สวยสวยงานดีงานดีงานดีพี่
งานดีงานดี
วางก่อนวางก่อนดูสวยๆ
นี่ ครับ
นะครับ
ก็
เขาบอกว่า Design Engineering in USA นะฮะ
ส่วนสเปคมีอะไรบ้างไหมลองดูหน่อย
ตอบสนองความถี่นะครับที่
ครับ
80 ถึง 20,000 นะครับ
80 ถึง 20,000
แล้วก็ค่า sensitivity อยู่ที่ประมาณ 84 dB นะครับ
ก็ต่อแอมขับก็น่าจะโอเค
ใช่ใช่
impedance 4 โอห์ม
ครับกำลังขับที่ต้องการก็จะอยู่ราว
นะ
50 วัตต์
โอเค
นะฮะซึ่ง maximum ได้ 200 maximum ได้
คราวนี้ถ้าจะเอาไปใช้งานก็
200
ดูแล้วอัปเกรด OEM นะ แทนลำโพงที่ติดมาจากโรงงาน
ใช่ใช่ใช่ คือเป็นลำโพงราคาไม่แพงที่เสียงแบบบอกเลยสอบผ่าน
ครับ
นะฮะเสียงฟังสบาย
แล้วก็ราคาดี
ใช่ใช่ใช่
อันนี้สำคัญ
แม่เหล็กเป็น 8 ออน นะครับแม่เหล็ก
ด้านหลัง
8 ออน
นี่ตรงนี้
ใช่ใช่
สวยงามนะฮะ ก็เรียกว่า
จุดเด่นอีกจุดที่สำคัญก็คือนี่ดูครับความบาง คือ depth ตรงนี้
ใช่
ค่อนข้างบางกว่าลำโพงทั่วไป เพราะฉะนั้นก็ติดตั้งในช่องประตูได้ง่ายนะฮะไม่ใช่ว่าใส่เข้าไปแล้วติดเวลาเลื่อนกระจกจะติด
ครับ ติดอะไรวะ
เพราะว่าพวกกลุ่มที่แม่เหล็กใหญ่ๆยังจะติด
ติด
อันนี้ก็คือเราไม่ต้องห่วงนะฮะซื้อไปติดตั้งได้แน่นอนนะครับ
ครับ ก็ ออกแบบมาได้ดี อันนี้
ง่ายซื้อไปติดตั้งเองหรือจะไปให้ร้านเครื่องเสียงใกล้บ้านติดก็ทำได้
ครับ ครับ
ครับ
ก็